สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้มาพ้อกันอีกแล้วนะครับกับช่องชาปัญญาฟาร์ม Channel นะครับช่องวิถีของคนเลี้ยงวัวนะครับ กะ โอ้ ฝนตกนะครับพี่น้องครับ ตั้งแต่กุมภานะครับฝนตกเทือสองเทือหนึ่งนะครับตกประมาณปลายเดือนมีนาเทือหนึ่งนะครับ เมษานี่มิดจ้อยจัดเลยครับห่อนแห้งแห้งแล้งหลายหญ้าตายเบิดนะครับเทิงหญ้า ปลูกหญ้าปลูกหญ้าปล่อยเนี่ยแห้งว่ามีหยังสีแห้งเลยนะครับก็ได้แลนลำบากหาหญ้าให้งัวนะครับแต่คราวนี้คือกระเดชะบุญนะครับฝนตกไปเดือนมีนาแรงๆหนหนึ่งนะครับบางพื้นที่อาจสิบ่ตกด้วยซ้ำนะครับมาตกอีกเทีนึงวันที่11 12พฤษภาประมาณนี้นะครับตกแห้งนะครับแล้วคราวนี้หญ้าได้ฝนนะครับแพงโกล่า คืนชีพนะครับแพงโกล่าแปลงปลูกเขาคืนชีพแล้วนะครับคืนชีพเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ฝนกับซ้ำได้ยูเรียในอากาศนะครับฝนตกลงมากับผ้า ปุ๋ยผ้าแร่ธาตุในอากาศผ้ายูเรียลงมานํนะครับหญ้าถือฝนงามๆงามๆ ขึ้นหนึ่งเต็มๆนะครับ กับปรากฏว่าวันตกประมาณ12หรือ13เนี่ยแหละครับวันนี้เป็นวันที่16พฤษภาคมนะครับเนี่ยครับได้ฝนแค่ 2-3 มื้อยังซ้ำนี่นะครับแล้วค่าเนี่ยฝนสิมาอีกทีนึงกับตามพยากรณ์อากาศว่าสิมา17นะครับแต่ส่วนใหญ่หลังจากที่พยากรณ์อากาศบอก17เนี่ย ทางเมืองพ้นของผมมันสิสายอยู่มือหนึ่งนะครับอาจจะมาคืนของวันที่17หรือ วันที่18พูนนะครับแต่ก็คาดว่าเข้าสิได้ฝนงามๆใส่หญ่คืนหนึ่งนะครับถือว่ารอดแล้วนะครับสำหรับฤดูกาลนี้นะครับผมขังงัวตั้งแต่ช่วงประมาณปลายเดือนเมษายนนะครับผมขังงัว20มื้อนะครับประมาณ20มื้อเลยนะครับประมาณปลายเดือนเมษาเนี่ยนะครับถึงมื้อนี้นะครับขังไว้ในคอกอย่างเดียวนะครับบ่ให้เขามายาง เลยางเล่นแล้วบ่มีแนวสีแหบนะครับคือมันสีสิ้นเปลืองพลังงานงัวซื่อๆนะครับให้นอนอยู่ในคอกถาเฮาหาให้กินนะครับแล้วค่าเนี่ย เฮากับผมกับไปแลนบืนหาตัดหญ้ามองหันมองนีมองโน่นนะครับก็ต้องตัดมาเพื่อให้งัวได้กินในคาบ แรง และก็คาบเศร้านะครับแล้วก็งัวก็สิ จงทองหิวตั้งแต่หลังจากกินเบิดคาบเช้าแล้วก็ต้องมารอคาบแลงที่ผมสิหาหญ้ามาให้งัวนะครับในระหว่างก่อนหน้านั้นเฮาก็ได้เฮ็ดเปลือกมันล้างหมักยีสต์ให้งัวนะครับแต่ก็คือว่าล่ะครับเปลือกมันล้างมันก็คือต้นทุนนะครับ ตันละ600ซื้อมา4ตันก็ 2,000 กว่าบาท 2,000 กว่าบาทค่ากากน้ำตาลค่านั่นค่านี่ค่าโน่นค่ามักค่าถุงนะครับพอเบ็ดเสร็จแล้วมันก็ตกโลละบาท70 ตังค์อยู่นะครับแต่ ทุกอย่างมันคือต้นทุนของวัวนะครับมันคือต้นทุนในการเลี้ยงวัวแต่ขันเฮามีหญ้าจังเสียนะครับถือว่าต้นทุนเราแทบจะไม่มีเลยนะครับเสียแต่ ค่าน้ำมันตัดหญ้านะครับ แล้วก็ค่าน้ำมันรถแค่นั้นนะครับในที่นี้เขาบ่คิดค่าแห้งนะครับค่าแห้งเจ้าของเนี่ยผมบ่คิดนะครับ แต่ปัจจุบัน หญ้าในแปลงปล่อยเรา ได้บ่ได้ถืองัวเหยียบ บ่ได้ แล้วก็ได้ฝนสองเทือซ้ำกันกับแปลงแพงโกลานะครับแต่แปลงปล่อยสิบ่งามไว้ซ้ำแพงโกลานะครับแพงโกลาเขาถูกน้ำฝนเนี่ยมันจะเริ่มเติบโตได้เร็วนะครับแต่แปลงปล่อยตอนนี้ก็ หัวหญ้าหวายแท่งขึ้นงามแล้วนะครับแล้วก็ในอีกส่วนหนึ่งก็คือถั่วฮามาตาที่เฮาหว่านไว้ในแปลงนะครับถั่วฮามาตาก็กำลังผุเขียวกำลัง เป็นเบี้ยแล้วก็กำลังสิเป็นนั่นแตกออกเป็นใบงามๆนะครับเฮาก็ได้ตอนนี้เฮาก็ได้ปล่อยงัวนะครับปล่อยงัวออกมาแทเล่มในช่วงกลางวันนะครับงัวก็สิบ่ได้หิวแล้วครับมีแนวให้เล่มเบิดมือนะครับได้ย่างเล่นได้นอนกินเพิ่นๆได้นอนพักนะครับแล้วตอนแรกเฮาก็สิมาตัด หญ้าในแปลงให้นะครับณตอนนี้อย่าว่าหญ้ามันสั่นคือสีฟ้าวตัดนะครับจริงๆหญ้ามันแท่งขึ้นมาก่อนหน้านี้หลังจากที่เฮาสูบน้ำใส่ไว้เทื่อนึงแล้วนะครับแต่แห้งแค่ว่ามันเหี่ยวมันแห้งนะครับแล้วคราวนี้พ่อถึงน้ำฝนหญ้าก็เลยอวบขึ้นนะครับพ่อตัดให้งัวได้กินได้เลยนะครับแต่อย่าว่า รอให้มันยาวก่อนสักก่อนจะค่อยตัดนะครับคือ อย่าไปแพงไว้หรอกครับเอาตรงๆอย่าไปแพงไว้นะครับแพงไว้ก็ไว้ให้มันงามซื่อๆนะครับไว้งามอ่างคนมันมีประโยชน์นะครับเพราะมันยาวแล้วปีที่แล้วเขามีประสบการณ์แล้วนะครับมันยาวฝนลงฝนลงมันยาวเขาตัดบ่ทันนะครับเพราะสุดท้ายเป็นหญ้าแก่ไปซื่อๆนะครับงัวบ่พอดีกินจักเที่ยครับได้กินแต่หญ้าแก่หญ้าพอดีกิน25 30มื้อ40มื้อบ่ได้กินนะครับกลายเป็นงัวได้กินแต่หญ้า60มื้อมีแต่หญ้าคาแขนพุ่นนะครับแล้วคราวนี้เฮาก็สิได้ตัดหญ้าไปให้งัวนะครับมีความคิดเห็นจังได ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับพี่น้องครับบ่ถูกบ่ผิดหรอกครับในการเลี้ยงงัวนะครับของพี่น้องรอดออกไปนะครับของชาปัญญาฟาร์มผมถือว่าสำหรับฤดูแล้งที่ผ่านมาชาปัญญาฟาร์ม รอดกับการ บริหารจัดการให้วัว ได้กิน แบบพอเพียงนะครับเฮารอดแล้วนะครับเพราะว่าฝนมาแล้วหลังจากนี้ เฮาเลี้ยงงัวแบบสบายขึ้นหลายนะครับคือปล่อยวัวออกจากคอกตอนเช้าแทะเล็มในแปลงปล่อยนะครับแปลงปล่อยอยู่สวนเฮานะครับตอนเย็นมาตัดหญ้าแพงโกล่าไปให้วัวได้กินในมื้อเย็นนะครับ ถือว่ารอดแล้วนะครับของพี่น้องรอดแล้วไปครับหรือว่าพื้นที่ใดฝนยังบ่ตกคอมเมนต์กันเข้ามาเบิ่งแหน่เด้อครับฝนมันตกทั่วฟ้าเมืองไทยบ่นะครับสำหรับ อำเภอพลจังหวัดขอนแก่นเนี่ยถือว่าฝนมือนั่นมาลงงามๆ เบิดมือรินแซมแสะเบิดคืน ต่อเดือนขอจังสี่ทีเดียวกับพ่อนะครับครับสำหรับคลิปนี้ ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ และก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวด้วยกันทุกท่านนะครับ ให้ผ่านพ้นภัยแล้งไปแล้ว ตอนหน้านี้เฮาสิเข้าสู่ฤดูฝนนะครับ เริ่มต้นเข้าสู่ฤดูฝนแล้วนะครับ ขอให้มีหญ้าให้งัว ขอให้เลี้ยงงัว แบบ สบายขึ้นนะครับ และก็ขอให้ราคางัวของพวกเฮาสูงขึ้นบ้างนะครับ เพราะว่ามันตกต่ำเหลือเกินนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันครับ สำหรับวันนี้ชาปัญญาฟาร์มต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีทุกท่านครับ ชาปัญญา ฟาร์ม